ครับผมนายสวัสดิ์ เพ็งคุ้มตำแหน่งหัวหน้าโรงกลึง เข้างานมาก็ตั้งอายุ 14 อยู่ที่กรุงไทยเป็นเด็กฝึกงาน แล้วก็ทำมาวันละ5 บาท ทำอยู่กับบริษัทนั้นมา5 บาทขึ้นเถ้าแก่ก็ขึ้นมาให้7 บาทแล้วก็อยู่มาเรื่อยๆ6 ปีก็ย้ายมาอยู่ที่ไทยอุด อยู่ไทยอุดมาก็ทำงานมาทีแรกก็วันละ25 บาท อยู่ไปอยู่ไปก็เถ้าแก่ก็นั่นก็ขึ้นมาเรื่อย50 บาท อยู่มาไทยอุดมารู้สึกจะ16 ปี อันนี้โรงงานที่พี่โลกสร้างตำแหน่งตอนนั้นช่างแล้วขึ้นเป็นช่าง มาอยู่พี่โลกอีก20 ปี ก็อยู่มานานตอนนั้นก็ยังไม่ได้เป็นหัวหน้าหรอกอยู่เป็นช่างช่างมาก็อยู่พี่โลก มาเป็นหัวหน้าตอน10 ปีพอหัวหน้าเก่าเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นก็เลยขึ้นมาเป็นหัวหน้าแผนกตำรวจสร้างปี 2558ก็สรุปแล้วก็ น่าจะอยู่ประมาณ50 กว่าปีอ่ะ50 ปีอ่ะที่ทำงานอยู่เท่าแก่เนี้ย ความประทับใจก็ มันประทับใจได้ว่าได้อยู่ดีกินดีเพราะเท่าแก่ มีบ้านมีรถมีอะไรทุกอย่าง ไม่ต้องเร่ร่อนไปที่อื่น ก็เหมือนเท่าแก่ก็เหมือนบ้านที่สองอ่ะเท่าแก่ความสำคัญว่าเรายังมีเรี่ยวมีแรงทำให้เท่าแก่เขาได้เขาก็ยังเลี้ยงเราอยู่อายุ64แล้ว เท่าแก่ก็ยังเลี้ยงอยู่ ข้อคิดก็คืออยู่กับเท่าแก่นี่ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานอ่ะ อยู่เท่าแก่ต้องซื่อสัตย์ อย่าไปลักเล็กขโมยน้อยเหมือนอะไรเขาให้ข้าวให้น้ำให้เรากินแล้วก็เราอย่าไป หักหลังเขาอะไรเขาเงี้ยอย่าเขาเลี้ยงให้นะที่อยู่ที่กินให้บ้านให้ช่องให้รถให้ลาเรา